ลูกลิงกินผัก เรื่องตุ๊ปอง ภาพนารุ แม่ลิงเตรียมทำอาหาร ลูกยืนยิ้มหวาน ลูกลิงทำได้ แม่ยิ้มมาสิลูกรัก ช่วยกันเด็ดผัก ลูกลิงทำได้ เด็ดยอดตำลึงใบเขียว เด็ดง่ายนิดเดียวจะยากอะไร แม่ล้างผักบุ้งแล้วหั่น ลูกลิงเตรียมจานขึ้นมาวางไว้ แม่ตอกไข่ไว้ในถ้วย ลูกเห็นรีบช่วย หยิบส้อมตีไข่ แม่ลูกช่วยกันดีดี ทายสิมื้อนี้จะทำอะไร แอ่นแอ้นอาหารเพียบพร้อม ส่งกลิ่นหอมหอมหุย น้ำลายไหล ผักบุ้งไฟแดงรสเด็ด อร่อยอเร็ด พ่อกินคำใหญ่ ผักบุ้งชุบแป้งทอดกรอบ ลูกลิงชอบชอบกรอบกรอบชอบใจ ไข่ตุ๋นเหลืองนุ่มพอดี โรยด้วยผักชีลูกชอบกินไข่ ต้มจืดตำลึงน่ากิน อุ่นๆคุ้นลิ้น ลูกลิงกินได้ ทุกตัวลูบพุงป้อยป้อย อร้อยอร่อยถูกปากถูกใจ